นะครับ ดูสมเด็จองค์นี้นะครับ แปลก ดูแปลกๆนะครับ แปลกๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูแปลกๆนะครับ เนี่ยดู เป็นหูเป็นตาเหมือนกับผู้หญิงนะครับ มีหูนะครับ นะครับ ดูไปไหนก็เป็นผู้หญิงนะครับ แปลกๆนะครับ สมเด็จองค์นี้ มองคอลงมาแขนซ้ายนะครับ <laughs> ดูแปลกๆผมก็ว่าไปแปลกๆนะครับ ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ แปลกนะครับ แต่ตัวตนเป็นสมเด็จแต่หัวเป็นหน้าตาผู้หญิงนะครับ สวยมากนะครับ เป็นหน้าตาผู้หญิง มองแขนซ้ายนะครับ นะครับ ดูนะครับ ไปยังไงก็คอนะครับ ดูคอนะครับ แปลกๆนะครับ เนี่ย ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นคอหักลงมาเลยนะครับ สมเด็จแปลกๆนะครับ สมเด็จองค์นี้ เห็นแปลกๆอย่างนี้ว่าเจ้ไม่ใช่นะครับ เจ้ไม่ใช่นะครับ มีเม็ดเงินแล่ดูติดเลยนะครับ ตรงนี้เม็ดใหญ่ มี มีเม็ดเงินเยอะนะครับ เม็ดเงินเม็ดทองเยอะครับ ดูสิครับ ดูด้านหน้าด้านหลังสิครับ รอยปูไตแตกแยกนะครับ สุดยอดนะครับ เป็นหน้าผู้หญิงนะครับ สวยงามมากนะครับ